วนอยู่อย่างเงี้ยสามคืน แล้วเห็นเลขเจ็ดแปด เจ็ดห้า สามคืนติด เห็นเห็นมาทุกวันนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างจรวดสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ครับวันนี้ก็ได้มาเจอช่างจรวดนะครับ หลังจากที่ไปประเทศเขมรทราบข่าวว่า มี นางฟ้าตามมาบอกเลขอย่างนี้ เป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
โอ้วันนั้นไปวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด ที่คุยกับพระอาจารย์ที่สายบุญน่ะที่ไปแจกเสื้อผ้าบ่อยๆอ่ะแจกเสื้อผ้าแจกไอติมเนาะ แล้วทีนี้ก่อน ก่อนที่จะขึ้นพนมกิเลนน่ะ คือถ้าใครเคยไป จะต้องเสียยี่สิบ ยี่สิบดอลลาร์เพราะเขมรใช้เงินดอลลาร์เนาะยี่สิบดอลลาร์ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดร้อยบาท ครับแต่มีกรณีหนึ่งที่ไปแล้วไม่เสีย คนต่างชาติไปแล้วไม่เสียก็คือต้องมีภรรยาเป็นคนไทยเอ้ยเป็นคนกัมพูชา ถ้าท่านถ้ามีแล้วก็จะไม่ไม่เสียไม่เสียก็คือถ้าการการเดินทางไปเที่ยว ก็คือไปกราบ พระองค์ใหญ่เป็นพระนอน นอนกลางภูเขาเลยที่เป็นเหมือนหินสามวาฬนะครับ แต่จุดประสงค์ที่ไปหลักๆก็คือได้คุย เอฟ ซี ว่าเออ คนที่ร่วมบริจาคเราก็ไม่รู้จะมี ไปหาสิ่งที่เป็นมงคลมอบให้เป็นการมอบน้ำใจให้ เอฟ ซี เนาะที่ร่วมสร้างนะ เอาไม้ทะลุไม้กับถวันผูกแล้วก็ พระนาคปรก ที่เพื่อนได้ส่งมาตามหลังจากประเทศกัมพูชาให้ นี่ตอนขึ้นไป เล่าเหตุการณ์ก่อนขึ้นไปประมาณสักสามสิบกิโล ขึ้นไปถึงยอดประมาณสามสิบเนาะแต่ว่าช่วงกลางๆประมาณสิบห้ากิโลอ่ะ คือขาขึ้นเนี่ย ขึ้นได้ประมาณเที่ยงพอบ่ายแล้วเขาจะไม่ขึ้นเพราะว่าจะรถรถขาลงเพราะเป็นทางเลนเดียว แต่ว่าเชื่องขึ้นไปถึงหน้าผา มีสิ่งมหัศจรรย์ที่นี้มีมีพยานบุคคลพยานแวดล้อมรับรู้หมดไม่ใช่เรื่องโกหกแต่อย่างใด พูดแล้วก็สะพรึงกลัว คนกับสิ่งคือถ้าไปเที่ยวแล้วมันเป็นเมืองบางบทเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ พอไปปุ๊บจะได้ยินเสียงพระสวด สวดอิติปิโส เต็มภูเขาเลยนะลูกนั้นนะลูกที่ไปดูเป็นหน้าผาสองข้าง ครับ พี่ขุมทรัพย์ก็ได้ยินตอนแรกว่าถ้าผมได้ยินคนเดียวแต่ว่าผมหูเพี้ยน แต่คนที่ไปสี่คนได้ยินเสียงสวดเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าพี่ขุมทรัพย์ก็บวชพระมาแล้วก็ได้ได้ยินเสียงเหมือนกันพระอาจารย์ก็ไปก็ได้ยิน พอเดินไปใกล้เสียงพระสวดมนต์กลางหุบเหวหุบเหวนั้น หาย กลายเป็นคนตัดไม้แจ๊ด แจ๊ดแจ๊ดแต่ว่าเสียงสวดมนต์กับเสียงพระ คนตัดไม้คนละเสียงกันทุกคนก็ยืนยันว่าเป็นเสียงพระสวดมนต์ แต่พอเดินมาเดินมาตรงหน้าผาที่จะถ่ายรูปกัน เลขตรงหน้าผาอยู่อีกด้านหนึ่งหน้าผาจะเป็นสองหน้าผา เห็นเลขเจ็ดแปด
สวยมากมากเลย
เลขสวยเลขสีแดง
เขียนให้ดูหน่อยก็ได้เลขเลขนภา
เลขเลขเจ็ดแปดเขียนแล้ว ครับเป็นเลขเจ็ดแปดข้างบนเนี่ยเป็นเจ็ดแปดตัวหนังสือสีแดงเลย
โชว์
แต่แถวล่างเป็น เจ็ดห้าหรือเจ็ดหนึ่งห้า
โชว์หน่อยก็ได้
ครับ
โชว์ให้
เจ็ดแปด เลขพนมกุเลน
เลข เลขหน้าผาเนาะ
เลขพระสวดมนต์
พระสวดมนต์
ครับ มีแค่นี้เจ็ดแปดกับเจ็ดห้า ครับ มีมีแค่นี้ พอสิ้นพระสวดมนต์แล้วตัวเลขขึ้นมาที่หน้าผาเลยที่อยู่แล้วเลขขึ้นมา ขึ้นมาในกลางหินนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีพระสวดมนต์ที่
เป็นเป็นเลขเจ็ดแปด
เจ็ดแปดชัดเจนชัดเจนเลยขึ้นที่
เจ็ดแปดเลขสองตัว
สองตัวชัดชัดเจนเลยเป็นตัวแดง พอพอสิ้นเสียงพระสวดพรึบพรึบพรึบ ตัวเลขขึ้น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 มาค่อยๆชัดเรื่อยๆตอนแรกก็ เอ๊ะเราก็ยัง แต่พอยุ่นนานๆไปเลขเริ่มชัดเริ่มชัดเริ่มชัดเป็นเจ็ดแปด เลขกลางกลางหุบเขาพนมกิเลน ว่าตรงนั้นเป็นดินแดนลี้ลับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลวงปู่สวงก็ได้ไป บำเพ็ญเพียรตบะอยู่ตรงนั้น เป็น มีภูตะภูสะแบงกับ พนมกิเลนที่หลวงปู่สวงได้เดินทางไป ไปจารึกเนาะ ไปเหมือนนั่งสมาธิอยู่อยู่ที่นั่นอ่ะ ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่ว่าเราไปดินแดนหลวงปู่สวงแล้วไปเจอพระสวดมนต์ ครับ
แล้วตอนที่สองก็คือไปที่น้ำตก น้ำตกสามระดับที่ว่าระดับ กษัตริย์และระดับ ข้าราชการและระดับ
ล่าง
ไพร่เนาะ
ไม่ตอนนั้นพอพอไปกราบพระองค์ใหญ่ที่เป็นพระถ้าใครไปพนมกิเลนก็จะต้องมีพระองค์ใหญ่ที่เป็นเหมือนหินสามวานจะอยู่สูงสุด ชาวบ้านเขาล่ำลือว่ากลางคืนมีเสียงมีแสงไฟพุ่งจากก้อนหิน แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็ได้ไปทำเป็นพระประธาน เป็นพระนอนเป็นพระพุทธไสยญาตินอน ใครไปบนบานไว้ก็จะมีโชคมีลาภผมก็ได้ไปกราบไหว้ตรงนั้น แล้วพอลงมาตอนนั้นก็มาดู พระศิวลึงที่แกะสลักกลางสายน้ำลำธาร ว่าใครมีพระนารายณ์ปฐมศิลป์ที่แกะสลักไว้กับศิวลึง แกะสลักไว้ในกลางสายน้ำเลยไม่รู้เขาแกะสลักได้ยังไงสวยมาก ถ้าใครไปอาบน้ำตกตัวนั้นก็จะเป็นสิริมงคลเป็นการชำระ สิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย ทีนี้ก็แอดก็ไปด้วย ก็ถามว่า ช่างจรวดจะอาบน้ำตรงไหน ในคลิป ผมว่าอาบชั้นหนึ่งแหละ ครับ นี่พอในชั้นหนึ่งนั้นน่ะเดินเข้าไปขวามือจะเป็นปราสาทใหญ่ ปราสาทที่ใหญ่มากมาก ลายล้อมด้วยปราสาทเฉพาะชั้นหนึ่งชั้นเดียวอ่ะ ที่ที่กษัตริย์อาบน้ำอ่ะปราสาททรงน้ำอ่ะ แล้วพอ พอจะลงไปชั้นสองพระอาจารย์ที่ไปด้วยกับขุมทรัพย์ตอนนั้นเดินเกาะกันสี่คนนะ ลงไปข้างล่างเฉยเลยผมไม่รู้อะไรดึงผมไว้ชั้นบนชั้นหนึ่งลงไม่ได้ แล้วแอดมินีก็ไปทำธุระ ที่ป่าว่า ผมเป็นคนบอกว่าเออพี่เข้าไปผมจะดูต้นทางให้เข้าไปในป่าระวังกลับไม่ได้นะเป็นเมืองบางบทผมเป็นคนพูด ก็เดินเข้าไปแต่ช่วงที่พี่มณีไปปุ๊บ มีผู้หญิงที่เดินตามผมจากปราสาทอะที่ใส่ผ้าสบายตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นกระโจมอกเป็นผ้าสบายข้างล่างเป็นเป็นอะไรนะกำไลอะ ไม่ยืนใกล้ผมแล้วยิ้มให้ ยิ้มหวานเหมือนแอปถ้าผมจำภาพนั้นยิ้มนั้นได้เลยแล้วยิ้มเชื้อเชิญแล้วผมก็เหมือนต้องมนต์สะกดแล้วผมก็เดิน เดินเดินไปกลางลำธารชั้นหนึ่ง เดินปุ๊บ ในกลางชั้นหนึ่งอ่ะมันจะมีเสาเสมาสี่ต้นแล้วเป็นหลุมลึกน้ำมาก็จะวนแล้วก็ลงไปชั้นล่าง ลงไปในในในสายน้ำในกลางลำธารนั้นนะ พอผมเดินไปกลางลำก่อนที่จะถึงเสาเสมาสี่ต้น ได้ยินเสียงพระเรียกอาจารย์เรียกว่า จรวดจรวดจรวดสามครั้งแล้วผมก็หันมาแล้วก็เจอขุมทรัพย์กับอาจารย์แล้ว พอหันมาปุ๊บผมก็หันกลับคืน เสี้ยววินาทีไม่ถึงหนึ่งวินาทีผมจำได้นะ หายเลย หายนะตรงนั้นเลยจนผมแบบ พอลงมาชั้นสองก็มีความกังวลใจลงมาก็ไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่
ผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงคนนั้นไม่ผู้หญิงคนนั้นที่เขามายิ้มอย่างเดียวเขาไม่ไม่คุยเหมือนจะคุย แต่ไม่คุยเหมือนจะคุยแต่ไม่คุย อยู่อย่างนั้น ผมก็คิดเป็น เป็นตอนแรกคิดว่านางอัปสราที่อยู่ในปราสาทอะยิ้มยิ้มเห็นในฟัน มีชฎามีอะไรพร้อม คิดว่าเป็นนางรำมาเดินพาไปเหมือนเดินแทบจะจูงมือไปด้วย ในในในนั้น ครับแล้วพอลงไปชั้นสามก็จะลึกๆไปเรื่อยลงชั้นสองแต่ช่วงที่เดินไปชั้นสามชั้นสองชั้นสาม ก็ไม่ได้คุยกับใครเดินด้วยความกังวลใจว่า จะพูดบอกใครก็ไม่ได้ ครับ พอ พอขึ้นมาจากชั้นสองมาถึงชั้นสองผมก็พยายามพระอาจารย์ไปทางขวาผมมาทางซ้าย แอดก็ตามผมว่าด้วยความ แปลกใจว่าช่างจรวดเดินไปทำอะไร ตรงนั้น ผมก็เล่าผมก็ยังไม่เล่าเรื่องให้ฟังเนาะ คิดว่าผมไปเช่า แคร่กินอาหารอะไรตรงตรงชั้นหนึ่ง ครับ คือเป็นนางเหมือนนางอัปสรามา โดยตรงเลยมามาให้เห็นแล้วก็หายไปพอกลับมาบ้านสามคืนฝันสามคืนติด ว่ามาอยู่ด้วยมานอนข้างมาด้วยมาชวนคุยชวนอะไรด้วย ครับ ผมก็เลยเอ๊ะสงสัยจะ เป็นนางสนมหรือนางอะไรหรือผมเคยเป็นทหารในพระเจ้าชัยวรมันที่สองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในในในความฝันที่เห็น มันก็เลยเป็นเรื่องสะพรึง ทั้งกังวลใจทั้งเหมือนนางอัปสรามาให้โชค แล้วพอย้อนกลับมาก็จะไปเห็นเลขเจ็ดแปดตัวเดิมพอความฝันมันจะย้อนกลับมาที่ภูเขาลูกที่พระสวด วนอยู่งั้นนะสามคืน มาในความฝันคือเห็นผู้หญิงนางอัปสราแล้วก็วนมาที่ภูเขาลูกที่พระสวดอติปิโส
สามคืนติด ติดเลขนี้เลยสามคืนติดเลย
สามคืนติด
ก็ช่างจรวดจะให้เลข เอฟ ซี ตัวไหนงวดนี้
ถ้างวดนี้ก็ผมชอบ
อ่าเอาเลขที่ฝันเลยงั้น
ชอบเจ็ดห้ากับเจ็ดแปด
เจ็ดห้า
ชอบเจ็ด ครับ เนี่ยเจ็ดเจ็ดนี่เป็นเลขพนมกระเลนเจ็ดแปดกับเจ็ดห้าแต่เลขเจ็ดสี่เป็นเลขความฝัน ฝันมาจับปลาได้สี่ตัวแล้วไปชั่งได้เก้ากิโล
อ๋อเลขเก่ายัง
ครับ ถึงวันนี้ฝัน ฝันได้แค่นี้ได้เจ็ดสี่เก้าแต่เลขพนมกระเลนได้เจ็ดแปดกับเจ็ดห้า เจ็ดแปดนี่เห็นชัดพอพระสิ้นเสียงพระสวด เลขขึ้น ขึ้นจนผมแบบ พนมกุเลนเลขพนมกุเลนเลขที่แบบ
พนมกุเลน
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือดินแดนหลวงปู่สวงเนาะ
ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดห้ามาจากพนมกุเรนแล้วก็
ครับเลขเจ็ดเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าแล้วก็เจ็ดสี่แปดสี่มาจากความฝันของช่าง
ฝันฝันมาจับปลาจับปลาได้สี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ไปชั่งได้เก้ากิโล
ค่ะ
ครับได้ได้ได้แค่นี้แล้วก็ไว้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ สลากกินแบ่งเท่านั้น นะครับ
ครับเป็นแนวทางเสี่ยงแนวทาง
อันแนวทางเอาไปเสี่ยงดูไม่แน่ท่านอาจจะมีโชคก็ได้
เพราะว่าครั้งแรกมันที่ได้ได้เห็นนะเลข
ครับ เห็นเลขในพนมกุเลนเลย ใครไปได้เห็นแบบผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
อยู่ปู่องค์ดำ
ครับ จะแดงจะเมียนเข้าไป นี่ครับ คือที่ไปเห็นจริงๆคือเห็น
ไม่มีเลยยังไม่มี
เห็นทั้ง ทุกคนมีพยานบุคคลพยานแวดล้อมหมดว่าผมเห็นจริงเห็นเลขตัวนี้จริง ครับ
เลขชัดมากนะ
เลขชัด เลขชัด
แล้วมาฝันต่องวดอีกฝันต่อเนื่องเลยครับ
ฝันต่อเนื่องสามคืนติด
สามคืนติด
ว่ามีผู้หญิงมาหา ผู้หญิงที่ที่เห็นในในพนมกุเลน
เขามาก็ทำอะไรบ้างพี่เองเขามา
เขาก็มาก็ก็มายิ้มมาเชื้อเชิญเดินไป เดินไปในบนปราสาทนั่นแหละ แล้วก็วนมาที่เสียงพระสวด ตรงพนมนั่นเอง
อยากไปอีกไหมครับตอนนี้
อยาก
อยาก
ฝันฝันนี่ฝัน สามคืนนี่
พอเป็นเลขดินแดนหลวงปู่สวงเนาะจำ แล้วพอเห็นหลวงปู่สวงปุ๊บมาเห็นนางอัปสรายิ้มเห็นในฟัน จูงไปในรอบปราสาทน้ำตก แล้วก็เดินมาวนมันที่เสียงพระสวดฝันอย่างเงี้ยสามคืนติด ผมเลยเอ๊ะ บางทีนอนยังบางทีก็สะดุ้งเหมือนกันผู้หญิงนั้นสวยมากยิ้ม เป็นนางอับ อัปสรายิ้มเห็นในฟัน ปกตินางอัปสราที่เราเห็นในปราสาทจะไม่ค่อยเห็นในฟันนะยิ้มธรรมดาแต่นี่ยิ้มแบบ มีมีเห็นในฟันนะ แล้วก็เห็นพระนารายณ์บรรทมสินที่อยู่กลางน้ำด้วยวันนั้นที่ที่ไป